มีมาอีก มีอีกตัวอยู่ฝั่งตรงข้าม เออ มีหัวฝายฝั่งโน้นอีก อ้าว แพงไปนะคะ แพงไปค่ะ หัวฝายชื่อ แล้วก็ขยายค่ะ ได้ไหมคะ โอ้ น้องเพิ่งออกมาค่ะ ไม่ใช่น้องสิ พี่ใหญ่ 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 อ๋อ อันนี้ก่อนเหรอ